ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว PUBG ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดรถสปอร์ตนะครับผม คันนี้นี่เองนะครับ ช่วงนี้ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ คนที่น้ำท่วมอยู่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ผมก็เตรียม UC มาจำนวนหนึ่งนะครับ ก็จะคิดว่าอยากได้ตัวท็อปนะ ก็ขอ ให้ได้สาธุไปพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลย มาถึงก็เกลือเลยเนี่ย เอ้ยข้ามไป2ใช้ได้ เฮ้ยข้ามไปเลยสวยสวยสวย ข้ามไป7เลยลูก โอ้เฉีย ข้ามไป7โอเคถือว่ารับได้ มาชิ้นหนึ่งแล้ว เฮ้ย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  เอาทุก เดินเต็มทุก มีคนดีสุดลง TikTok เลยเนี่ยไอเนี่ยเปลี่ยนแผนที่ แล้วก็เข้ามา ปั๊บ เหมือนจะรับ ภายหลัง เดิน โอ้โหใช้ไม่ได้แล้วนะครับ GM ปรับแล้วนะครับจะทำนะฮะแบบนี้ใช้ไม่ได้ โอ้ย นี่คุณจะกินผมทุกขั้นเลยเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โหอะไรวะ เฮ้ย ข้ามทีละขั้นไม่ได้แล้วลูกข้ามไป7เลยข้ามไป7เลย โห สวยแหละ เฮ้ย ติด ติดโอ้โหนี่เต็มเปี้ยตั้งแต่ขั้นหนึ่งถึงขั้น โอ้โห อ่ะโอเคเกลือครั้งนี้ก็จะเป็นเกลือครั้งสุดท้ายแล้วแหละนะครับ โอเคเราไปแลกรถกันเลย เอาเป็นว่าถ้าเผื่อใครอยากเห็นผมขี่รีวิวทุกคนก็อาจจะเห็นแล้วนะครับ ในช่องอื่นๆนะครับที่เขาอาจจะขี่รีวิวแล้วนะครับแต่ผมก็ยังคอนเซปต์เดิมนะครับยังเกลือเหมือนเดิมนะครับ สุดยอดจริงๆโอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับ